สวัสดีครับยินดีทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผลนะครับ แหมคันนี้ครับ อยู่กับรถทีมงานเต็งหนึ่งนะครับ มาดูความลั่นนะครับท่านผู้ชม ลั่นสะเด็ดเลยครับ ขึ้นหนึ่งพิเศษนะ ท่อสี่ปากนี่ของทดหมดเลยนะครับ รถเยอะไปหมดเลยครับ นี่ครับอยู่กับทีมงานเต็งหนึ่งนะครับ ท่อ4 นิ้วเกือบหมดเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้อยู่กับเจ้าวิกเตอร์ AO9C นะครับผม แหมแมปมาเต็มระบบเลยครับ มีแต่คันเครื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ คันนี้นี่เป็น3ยี่นะ รถวิ่งอยู่เยอะครับฝั่งนี้ก็เป็น โอ้เยอะมากเลยครับท่านผู้ชม นี่มางานแรกครับผมที่มาโรงงานใหญ่นะ ท่อนี่สี่ปากกันทุกคันเลยนะท่านผู้ชมผมเห็นมาแล้ว นี่ครับเจ้า AO9 นะ เจ้าวิกเตอร์สวยครับรถหล่อนะ นี่หล่อจริงๆครับผมบอกเลยว่าโคตรหล่อเลยนะ หล่อหล่อมากครับไม่เคยเห็นรถหล่อขนาดนี้เลยตื่นเต้นครับ ปล่อยตัวแล้วครับเราวิกเตอร์ ให้ดูครับท่อลั่นๆเลยครับ ฟังเสียงท่อนะครับ นี่มาชม วิกเตอร์500คันนี้ต่อนะคันนี้น่ะเป็นเครื่อง JO8E หรือเปล่า แต่ก็ขึ้นไปโอ้โห ท่อต้องกี่ดอกครับเนี่ย โอ้ขึ้นแบบชิวๆเลยครับ นี่ครับ มาชมคันนี้ครับ 2P น่าจะเป็น38ครับ38จริงๆครับท่านผู้ชม โอ้โห อันนี้ก็จะเป็น ส่วนใหญ่เป็นวิกเตอร์ครับท่อแฝด อันนี้มีหม้อกระเตี๋ยวเลยครับ โหหล่อจัดเลยนะ ไม่เคยเห็นอะไรที่มันของดีขนาดนี้มาก่อน ดูให้ชมซ่องคันเต็มๆนะครับ ใครเร็วกว่านะ แต่เราจะให้มาดูตอนออกตอนเนิร์ดๆนี่แหละ แต่ละคันแต่ละสไตล์นะอยู่กับเจ้าซันนี่ครับผม ปล่อยตัวแล้วครับ หลับหรือเปล่านะ ปล่อยตัวแล้วครับ ดูครับหนืดจัดเลยนะท่านผู้ชมถ้ารถเรามานี่น่าจะวิ่งไม่ได้แล้วครับ เครื่องใหญ่ก็จริงแต่ น่าจะสู้ค่าน้ำมันไม่ไหวนะ นี่หาดหนึ่งพิเศษนะ remap มาเต็มระบบแล้วนะ แทบจะอยากจะไม่ไป นี่ครับคันนี้ก็ล่อนะ คันนี้ก็ท่อแปดเหมือนกันครับ หล่อจริงๆครับโอ้โหอย่างชอบเลยครับอยากได้มากเลยนะ อันนี้ยังไม่ค่อยลั่นเท่าไหร่นะ แต่ท่อนี่ท่อแฝดหมดเลยนะครับ ลูกพี่ขอมานะเราจัดให้ครับ เราพยายามเน้นทุกอย่าง ตามที่กฎระเบียบของทางบ่อเขาได้บอกเรามาครับ แล้วก็เจ้าวิกเตอร์เหมือนเดิมครับ รถอู่เต็งหนึ่งนะครับบ้านเฮียเต็งหนึ่ง ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเฮียแกชื่ออะไรครับ นี่มีแคท โอ้แคทเยอะ มีแมคโคร4ตัวครับผม รับหน้างานอยู่ไม่รู้กี่ตัวนะ ไม่รู้ว่าเฮียแกรับรถร่วมหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เราก็ยังไม่ได้ถาม แต่สภาพเนืดจัดเลยครับ เนืดๆอย่างนี้ครับชอบครับ ซันนี่ SY 215C นะครับ ตัวท็อปนะ น่าจะตัวท็อปเรื่องแมคโครก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ แต่รถคันนี้หล่อผมยอมรับนะรถหล่อยอมรับ รถเขาหล่อจริงๆครับ กับทางขึ้นชันๆเลยนะครับ ปล่อยตัวแล้วครับ คันนี้ยังไม่ค่อยแตกเหมือนคันนั้นนะคันนั้นเสียงแตกจัดเลยครับ ดูเด็กก้าครับ นี่รถหล่ออีกคันนึงนะท่านผู้ชม เด็กก้าเครื่องเดิมหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แม่อยู่กับเจ้าแคท323 GX นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะ เหมือนจะเคยเห็นอยู่นะไอ้คันนี้นะเหมือนจะเคยเห็น นี่รถสวยครับยอมรับว่ารถสวยจัดเลย เจ้าแคทนี่ก็ไว้จัดจ้านครับเสียงเงียบดีครับเมื่อเช้านี้ก็ไหว้เป็นที่เรียบร้อยครับสอบถามจากทางทีมงาน เต็งหนึ่งมาแล้วครับ แล้วดินนี่ติดกระบะครับต้องปู PE ครับผม ไม่ไหวนะ ทำให้ปูไม่ไหวจริงๆครับแบบนี้ดินเหนียวเหนียวนี่ และดินนี้แบบข้างบนมันเป็นเหมือนดินดำนะครับ แต่ก็ลงมาเหมือนจะเป็นแหลก เหมือนดินแหลกชั้นล่าง บ้านเต็งหนึ่งนี่ แฝดสามแฝดสี่กันทุกคันเลยครับผมน่าจะเป็น3 นิ้วครึ่งนะ ไปนิ่มๆครับผมนิก้า320ครับ เราพยายามจะถ่ายให้มันรู้เรื่องนะครับว่ารถมันเยอะจัดนะแล้วเราก็ต้องระวังรถเขาจะเหยียบเราด้วย ไปพร้อมกันเลยครับเอาเจ้า อะไรเนี่ย เมก้า3ยี่หรือเปล่านะ เหมือนจะเป็น3ยี่ครับคันนี้ ให้ดูความลั่นนะ ท่อก็เป็น84เหมือนเดิม จะหมดเอาครับ เดินขึ้นไปชมนะครับ เดี๋ยวเราจะ ถ่ายทางขึ้นนี่แหละครับ รถมันแยะดีนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม